หมอทุยหนาคือหมอมือเปล่า อะไรคือหมอมือเปล่า หมอยา หมอแมะ คุณต้องใช้ยาเพื่อจะไปรักษาคนไข้ หมอฝังเข็ม คุณต้องใช้เข็มเพื่อที่จะไปรักษาคนไข้ แต่หมอทุยหนาเนี่ยคือเราใช้มือสองมือเนี่ยรักษาคนไข้ อยู่ที่ไหนเราก็รักษาคนไข้ได้ ทุยหนาเนี่ยมันก็เหมือนกับการนวด การนวดเป็นศาสตร์หนึ่งของแพทย์แผนจีน ใช้มือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคลึง การกด การเค้น การดัน การผลัก การขยี้ อุดมีมากมาย ในตำราบอกว่ามีถึง 24 ท่าขั้นพื้นฐาน นวดลงไปบนเส้นลมปราณในร่างกายเรา กระตุ้นการไหลเวียนเนี่ยให้มันดีขึ้น ปรับสมดุลของร่างกาย ทำให้ข้อต่อการเคลื่อนไหวเนี่ยได้ดีขึ้น หมอทุยหนาคือหมอมือเปล่า ไม่จำเป็นต้องใช้เข็ม เพียงแค่ใช้นิ้วเข้าไปกด ถ้ามองเป็นวิทยาศาสตร์ การนวดเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เส้นประสาทเรานะคะ หรือว่าการสั่งการของสมองเนี่ยหลั่งสารเรียกโอปิออยด์คือสารฝิ่นธรรมชาติทำให้ร่างกายมันเกิดกระบวนการฟื้นฟู เกิดกระบวนการซ่อมแซม ก็ทำให้ลดอาการปวดอาการเจ็บได้ แต่ถ้ามองตามหลักแพทย์แผนจีนแน่นอนแหละการนวดการคลึงก็ทำให้ลมปราณมันเคลื่อน เมื่อเลือดเคลื่อนไหวได้ดี ก็ทำให้ไปฟื้นฟูอวัยวะต่างๆได้ดี
这个推拿这个方法很受百姓的欢迎，因为它的治疗方法是吧，简单安全。再一个呢，它就是中西医结合。为什么这么受人欢迎？因为它的效果好。
ทุยหนาเนี่ยมันก็เหมือนศาสตร์และศิลป์ เรามีศาสตร์มีองค์ความรู้ที่สืบทอดกันมาหลายพันปี ถ้าศาสตร์นี้มันไม่ดีจริงเนี่ยมันคงไม่สืบทอดมาถึงทุกวันนี้ และปัจจุบันเนี่ยมีการพิสูจน์มากมายทั้งทางด้านการวิจัย นี่คือศาสตร์ ความเป็นศิลป์ล่ะ เราใช้มือหมอแต่ละท่านเนี่ยมีน้ำหนักในการลงท่าทางในการเลือกท่าแต่ละท่าให้เหมาะกับคนไข้ ศิลปะที่มาจากหลากหลายภูมิภาคในประเทศจีนมันก็คือศาสตร์และศิลป์ของทุยหนาจริงๆหลักการของแพทย์แผนจีน 1 คือคุณต้องมีแรงพอเหมาะในการที่จะกดลงคนไข้ 2 คือเวลาพอดีไม่นานไปไม่น้อยไป 3 มีความนุ่มนวล 4 ความลึกของพลัง ตำแหน่งเนี้ยคือจุดที่ใช่และ อันที่5เนี่ยความสม่ำเสมอ ซึ่งทั้ง5อย่างก็คือองค์ประกอบที่จะทำให้ทุยหนาเนี่ยสามารถที่จะทำให้การเคลื่อนไหวนะคะ กล้ามเนื้อมัดนั้นเนี่ยผ่อนคลายให้เลือดและลมเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น
我为了要证明这一点，为什么按摩能好？主要是呢，按摩可以疏通经络、活血化瘀，能够使粘连分开什么。我非常高兴，是吧？在这25年当中，特别体会到啊，中泰一家亲，所以把一些好的方法呢介绍给这儿来。我们来到这儿以后呢，深感的好像到家里一样。
พอคนไข้เข้ามาเนี่ยแน่นอนแหละเขานำความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจพบเราเขาก็หวังพึ่งที่จะเราเนี่ยจะช่วยให้เขารู้สึกสบายกายสบายใจพ้นจากความทุกข์ที่เขามีพอเรารักษาคนไข้นะคะแน่นอนคนไข้รู้สึกมีความสุขกลับไปยิ้มแย้มกลับไปหน้าตาแจ่มใสขึ้นนะคะกลับมาพร้อมรอยยิ้มมันก็ไม่เป็นความสุขของหมอคนไข้ก็ให้การตอบรับค่อนข้างที่จะดีสังเกตได้ง่ายๆเลยในระยะเวลาแค่ 4-5 ปีจากเรามีหมอในแผนกแค่4คนปัจจุบันเรามีหมอถึง9คนอัตราการเติบโตของแผนกนี้ค่อนข้างชัดเจนแผนกทุยหนาเป็นแผนกที่มีการเติบโตได้ไวที่สุดและเร็วที่สุดในคลินิกของหัวเฉียวเรา